อ่ะเริ่ม
เอาอย่าง
เอาอย่าง
เอาแล้ว
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท็อปมาดิท็อปมานั่ง
มาเกมนี้เล่นสองคนไม่ได้นะ
เกมนี้ลืมบอกไปคลิปที่แล้วเกมนี้ตั้งแต่14ขวบขึ้นไปครับ
อ่า
แต่น้อง
เล่น
ก็
กระเฟิร์นอาจจะทำได้ก็ได้นะพี่
3-6คน
น้องที่มาเล่นเนี่ยประมาณ 6-7 ขวบเริ่มเล่นได้แล้วนะครับคือเหตุผลอย่างนี้
อ่า
น้องเริ่มสื่อสารรู้เรื่องนะฮะ แล้วก็เริ่มไม่เอาของเข้าปากนะครับผมว่าเล่นได้แล้วนะฮะ แล้วก็ จำนวนผู้เล่นนะครับตั้งแต่ 3-6 คนนะฮะถ้า3คนก็สำหรับเป็นทีมเดี่ยวนะครับก็คือเนี่ยแพ็กเกจแล้วเราก็มา challenge กันว่า
แพ็กเกจ
ใครทำเวลาน้อยที่สุดเดี๋ยวผมจะสาธิตวันนี้จะขอสาธิตเป็นในเชิง
เดี๋ยวเอากล่องออกก่อนนะจะได้เห็น
ลำดับการเล่น สำหรับทีม3คนแล้วกันนะฮะชื่อเกมมันบอกละทีมทีนะครับจะออกมาทำไมหลายๆชุดเนี่ย
ทีมโฟร์ได้ไหมครับ
ฮะ
เอาชุดเดียวเอาชุดเดียวเอาชุดเดียว
ไม่ เอาชุดเดียว
ไอ้ทอมมันเอาออกมาละ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะโอนอยออกกันครับแล้วก็ให้ผู้เล่นคนแรกเลือกครับ โจทย์ของวันนี้ของเราครับคือจะแสดงสาธิตวิธีการเล่นทีมทีนะฮะจะสาธิตวิธีการเล่นทีมที โดยที่เราจะเล่น ทีมที1ดาวนะฮะ
ครับ
เพื่อดูกันว่าเอ้ย1ดาว1ดาว1แผ่นที่เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็1ดาวที่เป็น1แผ่นสีชมพูนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปจะเป็น
ดาวเดียวเองเหรอครับ
คลิปที่เล่นเต็มเลยกันนะครับ
แบบจริงจังใช่ไหม
จริงจังจริงจัง
เดี๋ยวต้องเอากล่องออกก่อนทุกคนจะได้เห็นนะว่าเราเล่นกันยังไง
นะครับ ก็เราเลือก1ดาวครับมาซับ
ท็อป
เอาแป้นวาง
ว่าไงครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
แป้นวาง แป้นวางแป้นวาง
นี่ไง
นะครับ
เดี๋ยวคนใบ้มาอยู่ด้านนี้ไหมครับพี่
ไม่เราจะนั่งกันอย่างนี้แหละ
นั่งแบบนี้เลยเหรอ
ใช่เรานั่งกันแบบนี้
ไม่
มาโอนอยออก
โอ้น้อย
เดี๋ยว
ฮะ
พี่เลือกก่อน
เลือกเลยครับ
พี่เลือกก่อนนะ พี่เป็นคนทำ
อ้าว
อ้าวหยิบมา
พี่เป็นคนทำ
ใจร้าย
เดี๋ยวแล้วพี่ก็มีสิทธิ์เลือกให้คนอื่น
เลือกเลยครับเลือกเลย
นะครับ พี่ว่าความบันเทิงมันจะอยู่ตรงเนี้ยคือความบันเทิงคือไอ้ท็อป เป็นคนเห็นแต่พูดไม่ได้ ส่วนไอ้นัทเป็นคนเห็นแต่แล้วเดี๋ยวพี่โอมจะเฉลยตอนจบคลิปว่าทำไมพี่โอมถึงเลือกแบบนี้นะพี่โอมสะใจมากเลย
ขี้โกง
แล้วก็เนื่องจากพี่โอม เป็น first พี่โอมจะได้สามารถเลือกการ์ดก่อนนะฮะ
ขี้โก
นะฮะ
ง
ปาบใครเห็น
เขา
ผมเห็น
น้องท็อปจะเป็นผู้เห็น
นะครับ ทุกคนจะนี่ครับท็อปได้อันนี้ นะครับไม่รู้ยากหรือเปล่า
ยาก
เดี๋ยวพี่อมจะหลับตาแล้วนะฮะท็อปเอ้ย
นะ
ท็อป
เรากำลังประกอบเลโก้อยู่
อ้าว ส่งให้พี่โอมสิ
มึงเอามาทำไมเยอะแยะเนี่ย
พร้อมนะครับพร้อมนะพี่โอม
โอ้
หลับตานะหลับตา
พร้อมนะ
เอ้ยอย่าแอบลืมตานะ
หลับตาแล้ว
ท็อปมา
อ๋อ
ไปหยิบหน้ากากพี่หยิบหน้ากากให้หน่อย <laughs> เดี๋ยวเอามาครอบหน้าครอบแว่น
ท็อปเอาของมากี่
นะฮะ
อ๋อ ได้
เฮ้ย
เรามี option พิเศษให้พี่จริงๆไม่มี
อย่าเลย เชื้อโรคเปล่า
กล่องนี้ไม่ค่อยมีกล่องนี้มันสนุกจริงๆ
อันเนี้ยไม่ใช่ละดูมันให้ผมใส่ วันก่อนกูก็โดนพี่ยีน
อ้าวโหเป็นไงหน้ากากมันไรเดอร์
โอเค ผมฝากคนผลิตหน้ากากปิดปากด้วยนะนึกถึงคนหน้าบานๆอย่างผมบ้าง
อ่ะ
นะฮะ
เอาหน้ากากปิดปากด้วย
หน้ากากปิดปาก
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
กูไม่ไว้ใจพวกมึงอ่ะ
โอเคเริ่มเลยไหมครับ
มา
อ่ะ
ท็อปจัดมา
แว่นกูงอนะ
อ่ะ3 2 1เริ่มนะครับตัวนี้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 
ห้ามพูดคุณห้ามพูด
ที่ท็อปฟ้าวเนี่ย กูจะรู้ไหมล่ะ
ตัวสีฟ้าตัวสีฟ้าพี่เอามาตั้งฉากหยิบสิตัวสีฟ้าคำ
นัดใจเย็นนะกูเป็นคนตาบอดกูไม่เห็นสีมึงใบ้สีเท่าไหร่กูก็มองไม่เห็น
ตัวรูปทรง L พี่ขาสั้น
L ขาสั้น
วาง
วางไงอย่างงี้ อย่างนี้ป่ะ
วาง ใช่ใช่พี่อย่างนี้ต่อมาตัว W พี่ตัว W
W กูยิ่งทำอ่ะเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นตัว Z ตัว Z ตัว
W
อันนั้นตัวบวกตัวบวกพี่ซ้าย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 ไม่ใช่ไม่ใช่วางทุกอย่างลงวางทุกอย่างลงวางทุกอย่างลง
อย่างนี้เหรอ มึงไม่ให้กูตัด choice เลยเหรอ
ซ้ายซ้ายนั่นแหละนั่นแหละ W
W วางอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
โอเค
ต่อมาตัว T ขาสั้นตัว T ขาสั้นไอตัว
ทีขาสั้น ทีขาสั้น
ใช่ใช่ หมุนหมุนหมุนพี่
นี่
ด้านสามบล็อกใช่ใช่
อย่างนี้เหรอ
หมุนหมุนอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
อย่างนี้เหรอ
หมุนหมุนอีกด้านหนึ่งพี่หมุนนั่นแหละนั่นแหละ
อย่างนี้ อย่างนี้ หรืออย่างนี้
มัน จะอยู่บน L ขาสั้นพี่
มันจะอยู่บน L ขาสั้น อย่างนี้
อ่า ต่อมาตัวบวกพี่ตัวบวก
โอเค ตัวบวก อันนี้
วางลงบนไอตัว T ขาสั้นนะพี่
วางลงบนตัวทีขาสั้นอย่างนี้
เสร็จแล้วครับ
ความชิบหายออฟฟิศกูมาเยือนละ อย่างที่กูคิดไว้ไม่มีผิดนะฮะคืออย่างนี้ ผมเป็นเจ้าของร้านใช่ไหม mindset ของผมที่เลือกให้ท็อปเนี่ย มันเป็นคนไม่ได้พูดเพราะว่าไอ้ท็อปมันเป็นคนพูดมาก นะแล้วมันเป็นคนสื่อสารน่ะกับคนอื่นน่ะไม่ดีในเชิงท่าทางหรือปฏิกิริยาส่วนไอ้นัทเนี่ยเป็นคนสื่อสารทางภาษาคนเนี่ยไม่รู้เรื่องนะฮะ คือมันมีข้อบกพร่องอย่างที่เห็นนะฮะ กูมองไม่เห็นยังบอกให้กูหยิบสีอีกนะฮะ ลองคิดดูฮะนะฮะอันเนี้ยเพราะฉะนั้น
มันรู้นะมันรู้มันแกล้ง
นัทเริ่มรู้ใช่ไหม นะฮะ มันก็จะโดนผมด่าอยู่อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองเวอร์ชั่นสีชมพูกันถ้าผมทำสำเร็จภายในถ้าเล่นเป็นทีมแล้วแข่งกัน
ภายใน3 นาที
ภายใน3นาทีเราก็จะได้การ์ดมานะครับ
ครับ
อีกทีมหนึ่งก็จะมาเล่นต่อนะครับถ้าอีกทีมหนึ่งครบ3นาทีแล้วไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาลองดู1 ดาว1ดาวของสีชมพูบ้าง
อ่า สีชมพู
พี่โอมยังปิดตามเหมือนเดิม เราไม่ได้เปลี่ยนชิ้น ปิดตา นี่กูปิดหมดเลยนะกูไม่ได้ผูกแขนเท่านั้นอ่ะ
ได้เหรอ
และไอเนี่ยกูมั่นใจเลยว่ามันต้องการอย่างเงี้ย
อ้าวพี่ทำไมพี่ไม่บอกเดี๋ยวทำให้โถ
อ่ะเปลี่ยนการ์ดเปลี่ยนการ์ด
เก็บเก็บเก็บเลเวล1ไปแล้วครับ
อ้าว
อันนี้
สีเขียวต่อมาสีชมพู
อ้าว มา
อ้าว
อ้าวมา
อ่ะ3 2 1เริ่มนะครับอ่ะ
L ขาสั้นเหมือนเดิมพี่ L ขาสั้น
L ขาสั้น L ขาสั้นอ่ะ
แล้วก็ตามด้วยบวกวางบน L ขาสั้นพี่
ตามด้วยบวก
อันนั้น W พี่ขวาขวา นั่นแหละนั่นแหละที่อยู่มือขวาเมื่อกี้ด้านบนสุดเลยพี่ด้านบนสุดนั่นแหละตัวบวก วางบน
วางบน L ขาสั้น อย่างนี้
แล้วก็ต่อไปก็ใช่ต่อไปตัว T ขาสั้นพี่
T ขาสั้น
ขึ้นมาอันนึงนั่นแหละนั่นแหละอันนั้นแหละพี่
อ่ะ T ขาสั้น วางไง
ให้หมุนบวกให้หมุนบวกอ่ะพี่เดี๋ยว หมุนให้หมุนหมดเลย
บวกเป็นอย่างเงี้ย หมุนอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ให้หมุนอย่างนี้ต่อมา
อย่างนี้วางอย่างนี้ วางอย่างนี้ วางอย่างนี้
เดี๋ยวช้าช้าท็อปใจเย็นๆช้าช้า
เห็นไหม
ท็อปช้าช้าท็อปช้าช้า
นะฮะ นะฮะ
เอาใหม่เริ่มที่ตัวแรกตัวแรกถูกไหม ตัวแรกไม่ถูก
ตัวแรกอ่ะตัวนี้วางไง
หมุนหมุนหมุนพี่
หมุน
หมุนมาด้านซ้ายพี่
หมุนมาด้านซ้ายอย่างนี้
ไม่ใช่อันนี้ด้านขวาอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
ด้านซ้าย
ใช่ใช่ต่อมา
ด้านซ้ายมึงหมุนซ้ายหมุนซ้ายคือหมุนอย่างนี้นะเว้ย
นั่นมันขวาพี่ซ้ายหมุนมาหมุนมา
ซ้ายมือกูคืออันเนี้ย
ใช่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 นั่นแหละหมุนด้านหางอ่ะมาด้านซ้าย
อ๋อ
อ่า
โอเค
ต่อมาเอาตัวบวกอ่ะพี่ไปวางไว้บนหาง
เอาตัวบวกไปวางไว้บนหางอันนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไปวางไว้บนหางอย่างนี้ ถูกไหม
ต่อมาใช่ต่อมาเอาตัวทีขาสั้นพี่
ตีขาสั้นอันนี้ หมุนยังไง หมุนอย่างนี้
ให้เอาไป อย่างนี้
อย่างนี้ถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วพี่ถูกแล้ว
อย่างนี้ถูกแล้วแล้วมาวางอย่างนี้
วาง ให้แต่ให้มาวางอีกฝั่งหนึ่งพี่
ให้มาวางอีกฝั่งหนึ่ง
ให้เสียบเข้าไปให้เสียบเข้าไปในร่องอะพี่
เสียบเข้าไปในร่องอย่างนี้ อย่างนี้ถูกป่ะ
ไอเอาตัวบวกลงมาอีกขั้นหนึ่งพี่
ลงตัวบวก
เอาตัวบวกเอาตัวทีอะวางถูกแล้วแต่ไอตัวบวกอะลงมาอีกขั้นหนึ่ง
ตัวบวกลงมาอย่างนี้
อย่างเงี้ยแล้วเอาตัวนี้แล้วเอาปลายชนกันกับตัวบวก
โอเค
ต่อมาตัว W พี่
ตัว W
เดี๋ยวด้านซ้ายมืออยู่ด้านซ้ายมือมือซ้ายมือซ้ายนั่นมันมือขวาพี่มือซ้ายนั่นแหละ
เพี้ยนตั้งแต่ไอ้คน
ต่อมามือซ้าย
อ่า
วางลงไป วางไว้บนสีดำครับวางไว้บนตัวทีขาสั้นพี่วางไว้บนทีขาสั้น
วางอย่างนี้ อย่างนี้อ่ะ
หมุนหมุนหมุนอีกทีตัว W หมุนอีกทีนึงพี่
หมุนอย่างนี้อ่ะ
แล้วหันออกอีกด้านหนึ่งหันออกอีกด้านหนึ่ง
หันออกอีกด้านหนึ่งหันยังไงวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาวางไว้บนตัวทีสีดำอ่ะพี่
อย่างนี้อ่ะ
เหยียบมาอีกเหยียบมาอีก
อย่างนี้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละวางลงไปเลย
อย่างนี้นะ
ใช่ใช่
อ่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วครับพี่
เป็นคลิปที่ไม่รู้จะหาอะไรด่าพวกมึงดีไหนท็อปโชว์ดิ แต่ ในที่สุดลูกน้องกูก็สื่อสารกันรู้เรื่อง
เปล่าผิดด้าน
ดีใจจังเลย
เปล่า
นะฮะ นี่ครับเห็นไหมเราใช้เวลากันนานพอสมควร
เราเริ่มเราใช้เวลาไปประมาณ4 นาที
เอามาครับสรุปเนาะวิธีลำดับการเล่นนะครับก็คือเราจะแยกการ์ดเนาะแยกการ์ดเป็นเลเวลเลือกการ์ด1เลเวล
เออ
ใช่ครับ
ครับมาทำมาเล่นกัน
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็เราก็มาเลือกตัวละคร
ที่ถ้าเล่นเป็นทีมเดี่ยวก็คือทีมแค่3คนเล่นกันแค่3คนโอนนายออกนะฮะแล้วให้คนที่ออกก่อนเป็นคนตัดสินว่า ใครจะทำอะไร
ใครจะได้ใช่ใครได้เลือกก่อน
นะครับ นะฮะซึ่งมี2รูปแบบก็คือเราจะเวียนกันและจับเวลา
ใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะเป็นการ challenge กันใน EP
คลิปหน้า
หน้านะครับกับ การเลือกโดยที่แบบเล่นวนแบบเนี้ยซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆแล้วดูซิว่าใคร
ใช่
การ์ดดำ นะฮะ
อ่ะ
คนที่ดูทางบ้านจะได้รู้ว่ารูปแบบการสื่อสารของเราแบบ แม่หับบีสื่อสารกันได้ยอดเยี่ยมจริง
ผมว่าเราต้อง
นะฮะ มีคนดูเยอะเปล่า <laughs> คือมึงคนเดียวโอเค
ผมว่าเราต้องเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยน
ใช่
ตำแหน่ง
คือมึงควรที่จะเปลี่ยนผ้าปิดตา
พี่ เนี่ย ผมว่าเราควรเปลี่ยนตำแหน่งการเล่น
ไม่เปลี่ยน
ไม่ เปลี่ยนด้วย
ตำแหน่งเนี้ยกูคิดมาดีแล้ว นะฮะ กูคิดมาดีแล้วนะฮะเดี๋ยวตำแหน่งคนใบ้เฮ้ยระหว่างรอเราเลือกโจทย์ไว้ให้มันรอให้มันดู นัดเลือก เลยฮะนัดจะเอาใบไหน
เอาใบนี้แหละ อันนั้นใบแรกนะยิ้มบูยิ้มบูเดี๋ยว
ให้มันเลือกก่อนเดี๋ยวให้ท็อปมันมาเลือกนะครับพอดีมีของมาส่งนะฮะ
มัน ต้องบอกว่าเกมนี้ เล่นแล้วมันหัวร้อนตรงที่ถ้า
ฮะ ให้เลือกก่อนว่าเราจะเอาไหนก่อน
คนที่ ใช่
เดี๋ยวพี่โอมถอดแว่นดีกว่ารู้สึก มันปิดดั้งนะฮะ
จะบอกว่าเป็นคนมีดั้ง
ไม่มีอยู่แล้วอ่ะ คราวนี้
อ่ะ
มันจะได้แบบโอ้โหแว่นกู
เราทำสีชมพูก่อน
ปรับลงมาครับ
เอาสีชมพูก่อนผมก็คิดงั้นเหมือนกัน
สีชมพูก่อน
ลองดูสีชมพูบ้าง
คุณว่าไงบ้างคุณท็อป
ผมชอบมากเลย
ชิบหายละ
<laughs> ไม่เอาสิ
ผมขอแบบ demo ก่อนได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้เนี่ย
้
demo แบบจินตนาการของผมอะไรอย่างเงี้ย
เร็วๆ
มันไปมันเลยจุดนั้นไปแล้วท็อป
เพราะมันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะเขาจะสื่อสารออกมาไง
โอเค โอเค
นะฮะ
อ่ะ
หนึ่งสองสามไป เอาบวกก่อนเลยพี่บวก
บวกเลยเหรอบวกเลยอ่ะมาอย่างนี้หันด้านนี้หรือหันด้านนี้
ด้านนี้แหละถูกแล้วพี่
ด้านนี้นะ
เอา
เดี๋ยวคุณห้ามพูด ต่อไปเอาตัว Z พี่ตัว Z ตัว Z
ตัว Z ตัว Z หันยังไงหันด้านนี้เหรออันบวกนี่หันอย่างนี้นะ
หันบวกหันนี้ถูกแล้วพี่
ตัว Z ตัว Z หันยังไง
เอามาต่อบวกพี่
ต่อบวกต่ออย่างนี้เหรอ
หมุนอีกทีนึงหมุน
หมุนอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เอาไอ้ตัวหัว Z อะพี่มาไว้ตรงบวกด้านหลัง
หัว Z เนี่ย
ไม่ใช่หมุนอีกทีนึงหมุนอีกทีนึง
อย่างนี้เหรอ อย่างนี้
หมุนมาด้านหน้าพี่
หมุนมาด้านหน้าอย่างนี้อย่างนี้เหรอ
คือเอา Z อะหัว เอา Z อะหัวคว่ำอะพี่
Z หัวคว่ำอันนี้หัว Z เนาะคว่ำอย่างนี้
ใช่ อ่า
แล้วไงอีก อย่างนี้เหรอ
หมุนอีกทีหนึ่งพี่หมุนด้าน
หมุนอย่างนี้
ใช่ใช่
หมุนอย่างนี้เหรอ
แล้วก็มาวางต่อบวกพี่ด้าน เอามาวางต่อบวก
วางต่อบวกอย่างนี้เหรอ
ด้านทางซ้ายพี่ด้านทางซ้ายต่อที่บล็อกของบวกด้านซ้ายด้านขวาพี่ซ้ายซ้ายซ้าย
เรา โอเค อย่างนี้
แล้วก็ตามด้วย W พี่
W
ไม่ใช่พี่เดี๋ยวมาด้านซ้ายหน่อยด้านซ้ายซ้ายนั่นแหละอันนั้นแหละ
อ่ะ อันนี้หันอย่างนี้
ใช่ครับ วางเป็นแนวนอนนะครับ
แนวนอนอย่างนี้
แล้วเป็นด้านหันด้าน W อ่ะออกไป
หันหน้า W ออกไปอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่พี่แป๊บนึงอ่ะ เลื่อนเข้ามาหน่อยพี่เลื่อนเข้ามาหน่อย
อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลื่อนตัว W เลื่อนตัว W
อย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ หมุนอีกทีนึง
หมุน
ให้หมุนตัว W อีกทีนึงพี่
หมุนอย่างนี้เหรอ
หันเข้ามาอีกทีนึงพี่
หันเข้ามาอีกทีนึงอย่างนี้เหรอ เฮ้ยสองคุณไม่ได้
เอางี้พูดมาว่าหมุนอีกกี่ที
มันพูดไม่ได้
ไม่ใช่ให้ทำท่ามาว่าหมุนกี่ที อีกทีนึง หมุนอีกทีนึง
นี่อย่างนี้
หมุนอีกทีนึง
อย่างนี้เหรอ
ไม่ W อ่ะหมุนอีกทีนึง
อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
แล้วเอาตัว ถอย W ลงมาขั้นหนึ่งพี่
อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
แล้วไงอีก
แล้วก็เอาตัว L ขาสั้นพี่
L ขาสั้น
ใช่ครับ
L ขาสั้นนี้
ครับ เอามาใส่ในตรงบน W อ่ะพี่เมื่อกี้
เอามาใส่บน W ด้านหลังเหรอ
ไม่ใช่พี่ หันมาหมุนตัว L อีกทีนึงหมุน
อย่างนี้
นั่นแหละนั่นแหละใช่พี่แล้ววางบน W ถอยพี่ถอยลงมา W W
อย่างนี้ อย่างนี้
เหยียบมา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 อีกช่องหนึ่งพี่
อย่างนี้เหรอ
ไอ้นั่นช่องว่างพี่เหยียบไปช่องอีกช่องหนึ่ง
อย่างนี้ ใช่ป่ะ
แล้วก็พลิกคว่ำพลิกคว่ำพี่
พลิกคว่ำอย่างนี้
แล้วเอาตัวด้านนั่นแหละตัวเหลี่ยมเข้าไปในตรงสีเขียวเอ้ยไม่ใช่ตรงตัว Z ใช่ใช่นั่นแหละพี่
อย่างนี้นะ
แล้วสุดท้ายก็เอาตัว T ขาสั้น
ตัว T
T ขาสั้น
ทีขาสั้น
วางลงไปในช่องว่าง
หันด้านไหนหันอย่างนี้หรือหันอย่างนี้
ข้าง หันด้านแง่งเขาออกมาพี่
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่เอาแต่หมุนหมุนให้มันตั้งก่อนนะ
หมุนให้
อันนี้มันคือแนวนอนอยู่หมุนหมุน
ให้มันตั้งอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นเลยพี่ แล้วก็เอามาใส่ไว้ตรงในข้างๆตัว L ขาสั้นเมื่อกี้ครับ
ใส่
เนี่ย L ขาสั้นที่พี่แตะอยู่ เริ่มมาจะมีช่องว่างใช่ไหมที่นิ้วชี้ข้างซ้ายพี่จับได้เมื่อกี้
อย่างนี้เหรอ
หมุนหมุนหมุนอีกทีนึงหมุนอีกทีนึงพี่
หมุนอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่แล้วหมุนหมุนขึ้นหมุนขึ้นหมุนขึ้น
หมุนขึ้นอย่างนี้เหรอ
แล้วอันนั้นหมุนเอาตัวแง่งออกไปด้านหน้าพี่ตัวแง่งออกไปด้านหน้าใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
เอาอย่างนี้เหรอ
ใส่ข้างๆตัว L ขาสั้นนะพี่
นี่เหรอ
ใช่ใช่ลงมาเลื่อนลง
เฮ้ยห้ามจับเดี๋ยวกูตีมือแตกเลย
เลื่อนลงมาอีกชั้นหนึ่งเลื่อนลงมาอีกชั้นหนึ่งพี่
เลื่อนลงมาอีกชั้นหนึ่งคือตรงนี้
ไม่ใช่ข้างหลังข้างหลังเมื่อกี้
ถ้ามันเลื่อนลงมาอีกชั้นหนึ่งอ้าวชิบหายละ
แล้วเอาเนี้ยพี่จับไว้นะพี่จับเอาจับตัวทีขาสั้นไว้เอาเอื้อมมาจับตัว L
นี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัว L ขาสั้นที่อยู่ข้างหน้าพี่ นี่นั่นแหละนั่นแหละที่มันตกไปกลับไปใส่ที่เดิมแบบเมื่อกี้
กูจะจำได้ไหมล่ะว่าอยู่ตรงไหนกูตาบอด
ที่เอาเหลี่ยม เอาเหลี่ยมเข้าเอาเหลี่ยมเข้าแบบเมื่อกี้พี่
เนี่ย เอาเหลี่ยมเข้าเอาเหลี่ยม
พี่ เข้าไปข้างๆทีขาสั้นเมื่อกี้
เข้าอย่างเงี้ย กูจะเห็นไหมว่าไหนที่ขาสั้นคืออย่างนี้เหรอ อย่างนี้ยัง
หมุนอีกทีนึงหมุนอีกทีนึงหมุนอีกทีนึง
หมุนยังไงหมุนขึ้นหรือหมุนซ้ายหมุนขวา
พอแล้วพอแล้วเขาบอกโอเคแล้ว
ตรงแล้ว
ตรงแล้ว
ตรงแล้วกูเปิดตาแล้วนะ
หมดตาเลยครับ
What the fuck
ถ้าเขาบอกให้พี่ทำแบบนี้เนี่ย คนดูจะไม่เห็นเขาก็เลยต้องบอกให้พี่ทำแบบนี้
ใช่เหรอวะท็อป
ใช่ อ่ะพี่ลองเดินไปดูข้างหน้า เหมือนอย่างกับแพะกับแกะ
โอเคอันนี้คือผลงานของน้องท็อปนะครับเย้
โคตรเหนื่อย
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวกูจะเอาให้พวกมึง
เราเหลืออีกใบหนึ่งนี่พี่
ตาย ใช่
เรื่องโอ้ยเฮ้ยตัวนี้ง่าย
พวกมึงนี่นะ ไม่รู้จะหาคำอะไรมาด่า
เฮ้ยตัวนี้
นะ
คือแบบเมื่อกี้เขาหงุดหงิดพี่นัทมากอันนี้แชร์ก่อน
มึงบอกอยู่นั่นน่ะพี่ไอตัวที่มันเป็นแล้วกูจะรู้ไหมไอ้สัส
คือท็อปหงุดหงิดพี่นัทมากเพราะว่าพี่อ่ะเพิ่งเลื่อนตัวเนี้ยลงมาใช่ป่ะ แล้วท็อปก็จับทำอย่างเงี้ยโยกปุ๊บ พี่นัทก็บอกว่าหมุน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผมอาจจะเป็นคนผิดเองท่านผู้ชม นะถือว่าพี่โอมเป็น builder ที่อ่อนเลยอะ <laughs> อ่อน
ปวด
เอาเดี๋ยวเอาไว้ตากูบ้าง ตากูบ้าง
มันไม่ได้อ่อนพี่มันคือแบบมัน
อ่ะ
อย่างที่พี่พูดแหละว่าท็อปอะ <laughs> มัน
คืออย่างนี้เว้ยคือถ้ามึงห้ามพูดมึงต้องห้ามพูดตลอดเวลาไม่ใช่ว่ามึงใบ้กูแต่มึงก็มาช่วยกูจับด้วยไม่ได้นะ
ไม่ได้ช่วยเลยพี่นู่นนู่นนู่นตัวนู้นเลย
ตอบตอบตอบ
โอเคไหม แล้วมึงเป็นใบ้ลิงที่เป็นใบ้อะมึงมีหน้าที่ใบ้โดยใช้ท่าทางมึงไม่ใช่ว่ามึงมาจับชิ้นงานจับไม่ได้นะครับจับไม่ได้นะ
ผมไม่ได้โกงเกมเลยนะ ผมพยายามทำตามกฎ
ถ้าจับนี่ผมแนะนำว่าเขาบอกว่าให้แพ้ให้ปรับแพ้นะครับ
จริงๆ ใช่แล้วก็จริงๆเขาให้นั่งเป็นสามมุม
ห้ามนั่งอยู่ทีมเดียวกันแต่เนื่องจากการถ่ายทำเพื่อความสะดวกผมก็เลยอาศัยความมักง่ายแบบนี้นะครับ
อ่ะ มา เราใบสุดท้ายแล้ว
นี่กูยังเหลืออีกใบหนึ่งเหรอ
เฮ้ยใบนี้ง่ายจริงๆบอกเลยไม่ถึง3
โอเค
นาทีแน่นอนนี่ นี่นะใบแบบนี้นะ
มันเอาความมั่นใจมาจากไหนวะ
อ่ะมา
ไม่ถึง 3 นาทีอันเมื่อกี้ล่อไป8แล้ว
ไอ้เมื่อกี้มันยากเว้ย
ฮะ
อ่ะโอเคเริ่มเลยครับ
อ่ะ
3 2 1เริ่มนะครับ
มา
อ่ะ
เอา L ขาสั้นพี่ L ขาสั้น
เอาขาสั้น
L ขาสั้นเมื่อกี้ไม่ใช่พี่อันนั้น Z ด้านซ้ายขัดซ้ายมือมือซ้ายพี่อ่ะขยับมา1แล้วถอยหลังมา1นั่นแหละครับ
ซ้าย วางไงวางอย่างนี้
แล้วก็ใช่ครับแล้วก็ตัว W ครับพี่
ตัว W นี่ วางอย่างนี้
ใช่ครับ แล้วก็ตัวบวกพี่วางลงไปตัวข้างบนสุดของ W พี่
ตัวบวก
นั่นแหละนั่นแหละพี่ที่มือขวาพี่จับอยู่ใช่นั่นแหละครับ
นี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับพี่
เฮ้ย มันเริ่มมีความชำนาญแล้วมันได้ใบง่าย
ใช่ ก็
เกมนี้มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นดวงอันนี้น่าจะเป็นวิธีการเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับอันนี้มันเป็น challenge เนาะนะครับ ให้เราเข้าใจมิติของตัวรูปร่างรูปทรงมากขึ้นเอาแว่นมาให้กูหน่อยกูมองไม่เห็น ตาพร่าไปหมดเลย โลกมืด นะฮะ นะครับเป็นหนึ่งเกมที่มีความวุ่นวายและแหกปากนะฮะ
แต่
ผมแนะนำว่าให้ลองเล่นแบบ เดี๋ยวให้ลองดูผมเล่นกัน EP หน้าว่ามีความชิบหายวายป่วงแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเราจะทำตารางขึ้นมานะครับแล้วก็จดเวลาจับเวลา
ครับ
นะครับ
ทำไมรู้สึกผมจะหัวร้อนยังไงก็ไม่รู้
นะฮะเดี๋ยวเรามารอดู EP หน้ากันครับว่าเราจะมาแข่งกันว่าวันนี้ใครจะเป็นสุดยอดการสื่อสาร ได้ดีที่สุดของวันนี้ฮะ
ผมแค่รู้สึกว่ามันรู้สึกอึดอัดมาก <laughs> เวลาต้องการพูดออกมาแล้วไม่ได้พูด
เห็นปะเห็นปะพี่บอกแล้วโถ เราจะเล่นเป็นเหมือน3ทีมโอเคไหมเราจะเล่นเป็นเหมือน3ทีมนะฮะเดี๋ยวเรามาอธิบายกติกาการเล่นเงื่อนไข การ challenge
โห
เกมนี้กันใน EP หน้านะครับ
ไป
ถ้างั้น EP นี้วันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ